วันนี้แม่จอยจะมาคุยเกี่ยวกับเตียงหยกร้อนที่แม่จอยใช้อยู่ค่ะ มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ตัวนี้เป็นแบรนด์กอนนะคะ เป็นแบรนด์ลูกของ GNR ค่ะ ตัวนี้ชื่อรุ่น Rainbow นี้ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่น Sea Sand Sun ค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นมีการใช้อย่างไร เดี๋ยวแม่จอยจะมาอธิบาย และบอกเล่าประสบการณ์ที่แม่จอยรักษาตัวเองมาค่ะ
วันนี้นะคะแม่จอยจะมานะคะแนะนำนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ GNR ซึ่งแบรนด์นี้แม่จอยใช้ของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางแบรนด์นะคะมีรุ่นอัปเกรดขึ้นมาค่ะ เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นแบบนั้นนะ มันจะมีรุ่นพื้นฐานของเขาค่ะ แต่ว่าสีจะไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจแม่จอยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าล็อตนี้นะคะจะเป็นสีที่แบบค่อนข้างแบบมินิมอลแบบคลาสสิกมีเออเออแบบมันมันมีแบบความสวยงามละกันนะแม่จอยเป็นผู้หญิงเนาะเราก็รู้สึกว่าเออเราชอบเราชอบ product ที่มีความสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าจริงๆแบรนด์นี้ที่แม่จอยรู้จักนะคะ ก็เพราะมีพี่แป๊วนะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่แม่จอยรู้จักมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วแม่จอยมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ มีการทำกายภาพมีอะไรแบบนี้ค่ะ จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันเริ่มไม่โอเคแล้วนะคะ พี่แป๊วก็มาบอกว่าเออมันมีแบรนด์ตัวนี้นะ แล้วก็สามารถช่วยทำให้เราเนี่ยเอ่อนอนหลับง่ายขึ้นนะ ช่วยทำให้เราคลายกล้ามเนื้อได้นะ อะไรต่างๆนานาเขาก็เมาส์นะ เออแม่จอยตอนแรกแม่จอยก็แบบ คือราคาค่อนข้างสูง อันนี้ก็พูดตรงๆเนาะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าหลังจากที่ตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้มานะคะ ทุกวันนี้แม่จอยนอนเตียงนี้ทุกวันนะคะ ทุกวันต้องบอกเลยว่าทุกวัน เพราะอะไร เพราะข้อที่หนึ่ง การที่เรามีนะคะ ปัญหาในเรื่องของคอบ่าไหล่เนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อของเรายึดกันแน่นมากๆนะคะ แต่วิธีหนึ่งที่หลายๆคนก็ชอบก็คือการประคบร้อนนะคะ การประคบร้อนสามารถทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดการคลายตัวได้ กินยาคลายกล้ามเนื้อประคบร้อนไปนวดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่บางทีเราไม่มีเวลา เข้าใจไหม พอเราไม่มีเวลาปุ๊บเราจะหาวิธีไหนเพื่อจะดูแลตัวเองนะคะ ให้เรามีชีวิตแบบอยู่รอดละกัน แม่จอยถือว่าเป็นโรค โรคชนิดหนึ่งที่ทำให้เราหมดเรี่ยวแรง หมดพลังงานชีวิตนะคะ เออ แต่ว่าหลังจากที่แม่จอยได้ลองตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีกลไกหลายอย่างนะทุกคน แล้วแม่จอยจะบอกเพื่อนๆว่าแม่จอยใช้วิธีอะไรที่ดูแลตัวเองในตอนนี้ แล้วมันทำให้พลังชีวิตของตัวเองอะกลับมาแบบ ดีมากๆนะ จากตอนแรกที่มันรู้สึกว่ามันติดลบนะ มันไม่มีพลังที่จะทำอะไรเลย เรี่ยวแรงไม่มีแขนไม่มีแรงเลยนะคะ ไม่มีแรงแม้แต่กระทั่งแบบยกขึ้นมานะ คะ แต่มันมีกลไกก็คือข้อที่หนึ่งก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นหนักถึงขนาดนั้น คุณต้องไปพบหมอเนาะ หมอสามารถช่วยได้เพราะอะไร เพราะบางทีอะค่ะ เส้นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนานามันเกิดการอักเสบนะคะ เราต้องมีการทานยาหรือว่าฉีดยาเข้าด้วยนะ ถ้าต้องการหายไว การฉีดยามันก็จะไปแบบรักษาทั้งเส้นเลย ตลอดทั่วร่างกายเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าทำบ่อยๆดีไหม ไม่ดีนะคะ แล้วต่อมานะคะ ก็คุณหมอเขาก็จะมีขั้นตอน อันนี้แม่จอยจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ เผื่อใครกำลังพบเจอปัญหานั้นอยู่นะคะ ตอนแรกที่แม่จอยไปหาหมอ แม่จอยเนี่ยรักษาโรคนี้มาตั้งแต่อายุ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ทุกคนอาจจะบอก ฮะ สิบเก้า เป็นแล้วเหรอ นะคะ เป็นตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าอาจจะด้วย ด้วยการที่เราแบบทำงานมาตั้งแต่เด็ก ข้อที่หนึ่ง ทำงานมาตั้งแต่เด็ก ข้อที่สอง ออกกำลังกายมากเกินไป เกินกว่าที่แบบเราอยากหุ่นดีไง อารมณ์ประมาณนั้น แล้วมันอาจจะเกิน แล้วเราไม่รู้ว่ามันเกิน แล้วเราก็ไปซ้ำซ้ำซ้ำจนมันเกิดการอักเสบที่มันแย่มากๆแล้วนะคะ แม่จอยก็ได้หมอกายภาพที่ฝังเข็มได้ในตอนนั้นเนาะ ในตอนอายุประมาณ สิบเก้ายี่สิบ อะ คุณยายก็พาไป แต่คือตอนนั้นอะ จริงๆแล้วอะค่ะ การฝังเข็มมันจะไม่เหมาะเลยสำหรับคนที่กล้ามเนื้อนะตอนนั้นเกิดการอักเสบ เพราะอะไร เพราะกล้ามเนื้อมันอักเสบอยู่แล้ว การที่คุณอะเอาเข็มไปจิ้มมันนะคะ มันจะเพิ่มการอักเสบมากขึ้น แม่จอยหมดเรี่ยวหมดแรง หมดพลังเหมือนคนตายเลย ไม่มีแรงแม้แต่จะยกแขน นอนกลับบ้านมาเลยนะคะ ญาติต้องเอาขึ้นรถกระบะนะคะ ขึ้นรถกระบะนอนมาเลยนะคะ ต้องพักรักษาตัวประมาณ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไปถึงจะเริ่มมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะมันเป็นโรคที่แบบ แม่จอยว่ามันทุกข์ทรมานมากๆ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาแม่จอยก็เริ่มดูแลตัวเอง มีการยืดเส้นออกกำลังกายตามภาษาวัยรุ่นเนาะ ก็ประคองชีวิตตัวเองมาได้เรื่อยๆนะคะ แต่มันรู้สึกอะไร เหมือนมีใครมาขี่คอไว้ หลังจากนั้นนะคะ การดูแลของแม่จอยก็คือนวดนะคะ ก็ไปนวด ไปนวดคลายเส้น คลายกล้ามเนื้ออะไรใดๆ เพื่อประคองชีวิต จนกระทั่งเริ่มที่จะแต่งงานและมีลูกนะคะ ในตอนที่มีลูกนี่แหละค่ะ มันณตอนนั้นน่ะ เราอะแทบไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยนะคะ เพราะอะไรเราต้องอุ้มลูกนะ อุ้มลูกใส่เป้บ้างอะไรบ้างนะคะ จุดไหน จุดที่เรามีปัญหาอยู่แล้วค่ะ มันยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีก แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ดูแล หรือว่าหันไปเหลียวมองเขาเลยนะคะ มันเป็นการที่แบบกล้ามเนื้อของเราแย่อยู่แล้ว แล้วมันก็เกิดการกดทับมากขึ้น สะสม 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 จนแม่จอยคิดว่ามันอยู่ในชั้นที่ลึกมาก แล้วมันก็รัดรึง มันก็กลายเป็น เอ่อ พังผืด เกาะ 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 เกาะกันหนาแน่นมากๆนะคะ แต่ตอนที่แม่จอยอ่ะยังมีลูกอยู่ อุ้มลูกอยู่ มันเกิดความเคยชินนะคะ ชินจนมันไม่รู้สึกอะไรแล้ว ถามว่าปวดไหม อา- อาการปวดมีอยู่ทุกวันทุกขณะจิต มันคือสิ่งที่สิ่งเดียวที่แม่จอยรู้สึกว่าในร่างกายมันเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานมากๆ แต่เราต้องจำทนจำยอม เพราะไม่มีเวลาที่จะไปดูแลตัวเอง แม่จอยก็ทนทนทน เป็นคนอดทนสูงมากๆนะคะ จนกระทั่งพอลูกเริ่มโตนะคะ การอุ้มของเราอะลดน้อยลงค่ะ เพราะลูกจะเริ่มไม่ให้เราอุ้มแล้ว พอไม่ให้เราอุ้มทุกคน พอมันไม่ได้เกิดการใช้งานสม่ำเสมอ มันเริ่มแสดงอาการออกมานะคะ เริ่มที่จะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย มันเริ่มตึงขึ้นเยอะนะ ตรงนี้นะ มันเจ็บนะ มันร้านะ มันแน่น มันอะไรต่างๆนานาเนี่ยมากมายไปหมดนะคะ จนกระทั่งแม่จอยมีการแบบว่า ได้มาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ อาการก็ยิ่งแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องอุ้มลูกอีกต่อไปแล้ว ลูกโตพอที่จะแบบไม่ ไม่ให้เราไปแตะเนื้อต้องตัวเขาหรือว่าไปแบบช่วยเหลือเขาแล้วนะคะ อาการก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆแสดงออก แสดงออก แสดงออก จนกระทั่งถึงจุดที่อย่างที่แม่จอยบอกตั้งแต่ต้นคลิปไปว่าแม่จอยไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างโดนถ่ายทอดมาที่คอบ่าไหล่ มันล้าไปหมด มันล้าเหมือนคนไม่มีแรง อาการถามว่าเป็นเหมือนคนที่แบบว่าอะไรนะ เหมือนไขกระดูกทับเส้นประสาทหรืออะไรไหม ไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น พอเขาบอกว่าถ้ามันรู้สึกมันจะต้องชาใช่ไหม แต่แม่จอยไม่ได้รู้สึกชา แต่รู้สึกว่ามันไม่มีแรงเลย พลังงานแบบห่อเหี่ยวมากๆนะคะ จนกระทั่งแม่จอยต้องไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จปุ๊บ ตอนแรกหมอให้เข้าแผนกกายภาพก่อน นี่คือกลไกนะ แม่จอยไม่มั่นใจว่าทุกที่เป็นเช่นนั้นไหม แต่สิ่งที่แม่จอยได้ปฏิบัติมา แบบได้รับปฏิบัติมาก็คือเข้าไปแผนกกายภาพก่อน เบื้องต้นด้วยการที่เขามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือที่เป็นเหมือนแบบ เอ่อ ตัวกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง แม่จอยลงคอร์สไปห้าครั้ง ทำครบปุ๊บปรากฏว่าหนักกว่าเดิม นั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อของเราอาจจะมีการอักเสบที่มากอยู่แล้ว แล้วพอได้เครื่องกระตุ้นมันยิ่งกระทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางแผนกกายภาพนะคะ รีบส่งตัวแม่จอยให้กับแผนกกระดูก เพื่อประเมินว่าเรามีปัญหาที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อหรือเปล่านะคะ ก็มีการแบบสแกนคอเนาะ เป็นช่วงคอนะคะ เพราะว่าตรงที่เรารู้สึกหนักที่สุดคือบริเวณคอ ปรากฏว่าพอทำการเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว หมอบอก เฮ้ย คอคุณปกติมากเลยนะ กระดูกไม่มีปัญหาหรืออะไรใดๆไม่มีปัญหาเลย แต่ปัญหาของคุณอะอยู่ตรงที่กล้ามเนื้อที่คุณมีอยู่นี่แหละ มันเกิดการอักเสบที่รุนแรงนะคะ แล้วก็มีการรัดแน่นมากๆจนทำให้กระดูกคอตรง เหมือนคนนอนตกหมอน แต่เป็นตกหมอนที่หนักมาก ที่ไม่สามารถแบบแม้กระทั่งแบบเอี้ยวคออะไรใดๆได้ทุกคน เสร็จปุ๊บ แม่จอยก็จำเป็นที่จะต้องฉีดยา หลังจากฉีดยาคุณหมอให้ยามาให้ยามาทานเพื่อลดการอักเสบนะคะ ผ่านไป สอง สัปดาห์แม่จอยก็ไปพบหมออีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นเริ่มโอเคขึ้นแล้ว กล้ามเนื้อเริ่มดี หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างจากวันนั้น ความเจ็บปวดระดับนี้ลดเหลือลงเท่าไหร่แล้ว และหลังจากนั้นคุณหมอก็เลยเปลี่ยนแผนด้วยการให้ไปฝังเข็มแทน เพราะปัญหาของเราคือกล้ามเนื้อที่มันรัดแน่นนะคะ มันรัดแน่นแล้วแม่จอยก็คิดว่าแม่จอยเคยหายจากการฝังเข็มมาแล้วนะคะ เออ แต่ว่าบางทีฝังเข็มรอบเนี้ยมันอาจจะช่วยได้แค่ระดับหนึ่ง เพราะว่าชั้นของเราที่มันรัดกลึงมันอาจจะลึกมากๆ จนการใช้เข็มมันมีความเสี่ยงทุกคน เพราะว่ามันจะมีปัญหาที่ว่าบอกว่าถ้าหมอฝังเข็มฝังผิดมันอาจจะแบบไปจิ้มปอดหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยมีความแบบกังวลตรงนั้นด้วยนะคะ คุณหมอก็เลยจะเลือกวิธีการฝังเข็มเนี่ยเป็นวิธีที่สุดท้ายโดยส่วนใหญ่นะ แล้วแม่จอยก็ได้ฝังเข็ม ฝังเข็มปุ๊บช่วยทำให้อาการดีขึ้นในระดับที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองฝังเข็ม ครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกแบบฉันกลัวเข็มตั้งหลายเข็ม ครั้งแรกแม่จอยฝังประมาณยี่สิบสองเข็มได้ รู้สึกชิลมาก รู้สึกสะใจ เพราะว่าตอนหมอหมอจิ้มเข็มไปปึ้งปึ้งดีดอย่างนี้เลยนะคะ เออ รู้สึกแบบสะใจมากๆ เหมือนแบบว่ามีอะไรบางอย่างช่วยแบบทำให้มันคลายลงนะคะ เออ แม่จอยก็กลับมาใช้ชีวิตนะคะ ก็ถือว่าช่วยทำให้เราสบายตัวขึ้นในระดับที่ดี แต่ไม่ได้หายนะคะ หลังจากนั้นแม่จอยก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มคุยกับพี่แป๋วนะคะ พี่แป๋วเนี่ยก็มาบอกว่าเออเนี่ยพี่นะนอนเตียงหยกมาหนึ่งปีแล้วนะ เตียงหยกมันดีมากเลย มันช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่แบบเราไปแบกนู่น แล้วพี่แป๋วถือกระเป๋าใบใหญ่มากค่ะ กล้ามเนื้อพี่แป๋วเขาจะค่อนข้างแข็งมากนะคะ เออเขาก็จะนอนเตียงหยกแล้วเขาบอกว่าแล้วพี่มีปัญหาก็คือพี่นอนไม่ค่อยหลับ เพราะพี่อายุหกสิบแล้ว อ่ะแม่จอยก็เฮ้ย เฮ้ยเริ่มน่าสนใจเนาะ เพราะว่าไอการปวดของเราอะค่ะ ตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรานอนไม่หลับนะคะ เราก็เลยรู้สึกมีความสนใจอะลองฟังเขาไป เขาก็พูดว่าอู้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น จนกระทั่งแม่จอยตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจลองนะคะ ตัดสินใจที่จะลองซื้อมาใช้นะคะ ปรากฏว่าพอได้ลองจริงๆเธอ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนโลกมากๆนะคะ ในระดับหนึ่งนะ ต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ เตียงหยกไม่ได้เตียงไม่ใช่เตียงรักษา เป็นเตียงที่ช่วยประคองทำให้การรักษาดีขึ้น แม่จอยขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะ เพราะตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยหลังจากที่แม่จอยได้เตียงหยกปุ๊บอะเตียงหยกทำให้แม่จอยนอนหลับลึกมากขึ้น หลับสบาย ไม่ต้องแบบมีการแบบกังวลเรื่องกล้ามเนื้อที่มันแบบเจ็บปวดของเรานะคะ แต่มันจะดีมากขึ้นไปอีก ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเจอหมอกายภาพที่ถูก กับเรา หมายความว่าหมอคนนั้นเขาจะรู้จุดของเราค่ะ ว่าเรามีอาการตรงนี้ เราต้องแก้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และแม่จอยก็เจอหมอกายภาพคนนั้นแล้ว อันนี้คืออีกหนึ่งปัจจัยนะคะ พอเจอหมอกายภาพคนนั้นปุ๊บ หมอคนนี้สามารถช่วยแม่จอยรู้เลย จุดที่แม่จอยมีปัญหาที่สุดคือจุดข้างหลังที่ใกล้หัวใจ มันจะมีรู้สึกได้เลยว่ามันมีอยู่ปมหนึ่งที่เป็นเป็นน่าจะเป็นปมที่รัดรึงที่สุดแน่นที่สุด เป็นขมวดอยู่ตรงนั้น มันเป็นความทุกข์มากๆ แล้วแม่จอยรู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนใครแบบเอาอะไรมาจิ้มแล้วก็ปักมันเอาไว้อะจนกระทั่งแม่จอยเจอหมอกายภาพท่านนี้เขาชื่อหมอจอร์จนะคะ เดี๋ยวแม่จอยจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมอจอร์จเขาก็มีวิธี เขาเป็นหมอกายภาพด้วยนะคะ แล้วก็มีศาสตร์ที่มีการนวดเข้ามาช่วยด้วย ซึ่งเป็นการนวดที่ไม่ได้เจ็บปวดเลย นวดเหมือนเต้นระบำลันลาลันลาแต่ดันไปโดน จุดที่แม่จอยมีปัญหา แล้วมันเหมือนช่วยมันนะทุกคน ช่วยงัด งัด ประคอง ประคองมันขึ้นมา งัด งัด จนกระทั่งมันเด้งออกมาได้ เออ แม่จอยรู้สึกเบามาก สบายแบบ ไม่เคยรู้สึกสบายเท่านี้มาก่อน แต่แม่จอยจะบอกทุกคนนะว่า ตั้งแต่แม่จอยทำการรักษามา แม่จอยมั่นใจว่าร่างกายของเรา มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ให้การอนุญาตละกัน แม่จอยขอใช้คำนี้เนาะ เหมือนร่างกายไม่อนุญาตให้หมอคนนี้รักษา ร่างกายเราไม่อนุญาตให้ใช้วิธีการนี้รักษา และมันเป็นเช่นนั้นจากการพิสูจน์ในร่างกายของแม่จอยเองนะคะ หลังจากที่แม่จอยเจอหมอจอร์จ หมอจอร์จช่วยแก้ปมนั้นออกได้ค่ะ และในที่สุดแม่จอยเจอหมออีกท่านหนึ่ง เป็นหมอรีดเส้น พอหมอจอร์จดึงขึ้นมาปุ๊บทุกคนมันจะทำให้แม่จอยรู้เลยว่า จุดที่แม่จอยมีปัญหาที่สุดคือตรงจุดนี้ แล้วมันมีกล้ามเนื้อน้อยมากๆนะคะ แม่จอยตรวจตรวจประเมินตัวเองอะตรงนี้ติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็คือไม่มีกล้ามเนื้อเลย ไม่มีกล้ามเนื้อเลย แม่จอยต้องสร้างกล้ามเนื้อบริเวณนี้ขึ้นมา เพื่อเอาชนะความอะไรใดๆ แต่นะตอนตอนที่แม่จอยแบบเจอหมอจอร์จปุ๊บอะ มันล้ามากๆ หลังจากที่หมอจอร์จงัดอีตัวนั้นของแม่จอยขึ้นมา มันเกิดความล้า มันเกิดความรู้สึกว่า โอ้ ตรงนี้นะมันเป็นความทุกข์ที่สุดแล้วในร่างกายของฉัน มันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ ร่างกายมันบ่งบอกแบบนั้นเลยนะทุกคน แต่พอแม่จอยไปเจอหมอที่รีด รีดเส้น ชื่อพี่ตาหรือพี่เตือนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแม่จอยขอไปซ้ำก่อนนะ เราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง รีดเส้นค่ะ ด้วย แม่จอยเคยเจอครูจี ครูจีสอนพิลาทิสก่อน ตอนแรกแม่จอยไปยืดก่อนเนาะ ไปยืด ไปยืดปั๊บปรากฏว่าแม่จอยตะคริวกินค่ะทุกคน กินซ้ายกินขวากินหน้ากิน โอ้ยกินทุกตัวจนครูจีบอกว่า โหยแม่ มันกินแม่ทุกจุดเลยนะ แสดงว่าร่างกายแม่มีปัญหามาก เราก็เลยแบบว่า เออใช่ แล้วพอเนี่ยแม่จอยก็จะค่อยๆก่อน เดี๋ยวไปหาหมอเตือนที่แบบเป็นหมอรีดเส้นก่อนแก ข้อศอก แม้ว่าหมอจีข้อศอกเล็กแบบดิมแบบเล็กมากๆ แล้วแบบช่วยงัดอะรีดอย่างเงี้ย แต่พี่เตือนพี่ตาเนี่ยนะ มีตรงเนี้ยที่แหลมนะคะ ช่วยงัดค่ะแม่ โอ้แม่เจ้านะคะ งัดคอนี่ค่ะ ตอนแรกของแม่จอยนี้ตรงนี้เป็นปีกกว้างออกไปแบบนี้นะคะ พี่เขาช่วยงัดเข้าไปค่ะ เกือบเหมือนคลี่อะไรบางอย่าง กรอบ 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 โหสะใจมากนะคะ และในที่สุดค่ะ แม่จอยอาการดีขึ้นมากๆ พอกลับมานอนเตียงหยกทุกคน มันฟื้นขึ้นมาแบบ โอ้แม่เจ้ามากๆเลยนะคะ มันฟื้นขึ้นมาแบบ ดีที่สุดมากๆเลยนะคะ เออ ในคลิปนี้แม่จอยก็เลยอยากที่จะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักกับเตียงหยกร้อน เพื่อบำบัดคลายความเจ็บปวดที่ตัวเองมีอยู่ อาจจะไม่ได้ช่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นองค์ประกอบที่กลมกล่อมนะคะ เราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ หมอกายภาพยังจำเป็นหากเรามีอาการที่รุนแรง หมอนวด หมอฝังเข็ม หรือศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่ที่ร่างกายของเราอนุญาตให้เขารักษา จะช่วยสามารถทำให้เรามีพลังขึ้นมาได้นะคะ แม่จอยไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าเพื่อนๆคนไหนจะตรงกับศาสตร์ใด เพื่อนๆต้องลองนะคะ แม่จอยลองมาเยอะมากค่ะ จนวันนี้แม่จอยสรุปแล้วว่าแม่จอยเหมาะกับแบบไหน วิธีไหนนะ แล้วก็เลยอยากนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้แม่จอยจะอธิบายถึงรุ่นต่างๆของเตียงหยกร้อนนะคะ เพื่อจะได้บำบัดให้กับเพื่อนๆตรงจุดที่สุดและเหมาะสมกับราคาที่เรารับได้นะ อ่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาในส่วนของการใช้งานนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ เขาก็จะมีหัวแปรงแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ วิธีการใช้ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเสียบนะคะ เข้าไปข้อต่อแบบนี้ได้เลย อ่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ กดตรงนี้ค้างไว้นะ อ่ะ ค้างไว้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็กดตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเอ่อบอกในส่วนของเวลานะคะ ว่าเราต้องการที่จะใช้เวลากี่ชั่วโมง อ่ะ สมมุติตั้งไว้ที่ สาม ชั่วโมง อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสาม องศา เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบหก องศาเนาะ แล้วก็สามารถตั้งนะคะ เอ่อ อุณหภูมิที่เราต้องการเนาะ แม่จอยจะตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศา แต่สำหรับคนเริ่มต้นประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า กำลังโอเค ตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ หก ยี่สิบหก องศา เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์นะคะ เขาก็กำลังจะปรับนะคะ ในส่วนของความร้อนนะคะ ให้ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นตามระดับที่เราต้องการนั่นเองนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ชื่อว่านะคะ
เอ่อตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์แบรนด์ลูกแล้วกันเนาะเป็นของชื่อว่ากรนะคะเอ่อ by GNR นะคะเอ่อก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า C San Sun นะคะ รุ่นนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาจะมีเป็นอัญมณีนะคะ ที่เป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยอันนี้คือข้อดีนะคะ เพราะว่าตัวเกล็ดพวกนี้มันจะปล่อยความร้อนออกมานะคะ ดีดีมากๆ แต่ว่าตัวที่มันเป็นแผ่นใหญ่เนี่ยเขาจะปล่อยความร้อนได้แบบเต็มมากๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ซึ่งแบบสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูวิธีการใช้งานกัน อ่ะสำหรับการใช้งานรุ่นนี้นะ คือสามารถปรับใช้นะคะ ได้หมดเลยแม่จอยว่าเป็นรุ่นที่เหมาะกับเอ่อออฟฟิศนะคะเอ่อหรือว่าที่ที่สามารถแบบเหมือนมันม้วนได้อะทุกคน มันพับได้นะคะ มันพับได้เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยแม่จอยแบบเออเอามา adapt นะคะ บนโซฟา อันเนี้ยเหมือนเป็นอันเนี้ยแม่จอยก็สามารถเอามาวางบนโซฟานะ แล้วก็นอน แล้วก็ปรับอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ สมมุติเรามีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่นะ ให้ตรงตำแหน่งเนี้ยมันแบบว่าโดน โดนความร้อนเวลาเราพักผ่อนที่ออฟฟิศ เวลาว่างปุ๊บเรามานอนผ่อนคลายได้นะคะ ก็พกไปได้นะ พกไปติดตัว แม่จอยจะพกรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ เป็น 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 เป็นตัว เป็นตัวก่อนหน้านี้ชื่อว่า เออเป็น เป็นรุ่น เป็นรุ่น limited ของเขาเหมือนกัน แต่ว่าแผ่นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นตัวที่แม่จอยพกไปตามโรงแรม เพราะว่ามันไม่หนักมาก ชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะเอาตัวนั้นไป หรือบางรอบก็เอารุ่น rainbow ที่เป็นใหญ่ๆไปเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเพียงพอมากๆ เหมาะมากๆสำหรับข้อที่หนึ่ง คนที่งบจำกัดจริงๆ ข้อที่สอง คนที่แบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบใหญ่ๆนะคะ เทอะทะอะไรแบบเนี้ย คือถ้าไม่ชอบแบบนั้นก็คือแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเอาไปวางที่ไหนก็ได้ แหมะตรงไหนก็ได้นะคะ ซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างพอดีมากๆแล้วนะคะเอ่ออย่างออฟฟิศก็เอาไปวางตรงมุมไหนของออฟฟิศก็ได้นะคะ เบาะข้างหลังหรืออะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บนที่นอนก็ได้นะคะ เอาไปวางตรงตำแหน่งหมอน ที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน มันแบบเราปวดตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นแบบไหนนะ
อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีหมอนอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็เอาวางแบบนี้ได้เลยโทมันได้แบบทั้งหัวเหออะไรใดๆได้หมดเลยนะคะ คอบ่าไหล่ มันเลิศมากแล้วมันก็แบบเป็นความร้อนที่ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เหมาะสำหรับทุกคนนี่แม่จอยบอกเลย แล้วก็งบจำกัดใช้ได้ แล้วก็เอ่อพกไปไหนก็ได้สะดวกสบายนะคะ เป็นรุ่นที่แม่จอยคิดว่าเฮ้ยมันดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาช่วงบนขึ้นไปละกัน คอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมแม่จอยแนะนำรุ่นนี้เลย
อ่ะแล้วรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นกร rainbow นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่แม่จอยก็เคยมีของแบรนด์ GNR ซึ่งเป็นตัวผืนใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นผืนที่ค่อนข้างพอดีนะคะ ขนาดกำลังดีแล้วเนี่ยแม่จอยก็เอามาวางนะคะ คู่กับโต๊ะอะไรแบบนี้ได้นะ เบาะเบาะเหมือนแบบว่าเบาะไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีตัวสายอันเนี้ยมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนะคะอัญมณีต่างๆเนี่ยเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆๆๆอันนี้แม่จอยชอบมากทุกคนนะ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับด้วย เดี๋ยวเขาจะมีนะคะ คือมันสามารถเอาแผ่นสองแผ่นมาประกบกันได้ เพื่อทำให้เป็นเหมือนแบบเป็น steam ในบ้านได้ด้วยนะ เดี๋ยวบาอธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มที่จะมีเมื่อกี้มันเป็นแบบคอบ่าไหล่ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องท่อนล่างไปด้วยนะคะ เรื่องท้อง เรื่องข้างหลังก้นนะคะ กระดูกสันหลังอะไรแบบเนี้ย ก็คือเป็นรุ่นนี้ก็จะเหมาะด้วยนะคะ เออ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แม่จอยแนะนำสำหรับคนที่ต้องการแบบเต็มตัวจริงๆนะ อ่ะ และนี่คือรุ่นสุดท้ายนะคะ ชื่อกรเช่นกันนะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีค่อนข้างสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยค่ะ ตัวหยกตัวหินแล้วกัน ไหหินนะคะ เขาก็จะมีแบบหินหลายสีเห็นปะ แล้วก็มีการสลับและการตัดเย็บคือเนียบทุกอันนะคะ เออ อันนี้คือเนียบมากๆนะคะ แล้วก็การปล่อยพลังพวกนี้หินใหญ่ๆพวกนี้ค่ะ เขาจะปล่อยความความร้อนที่ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่สูงอายุมากๆนะคะ ที่ต้องการแบบความพลังงานความร้อนเยอะๆแน่นๆนะคะ คนที่ปวดคอบ่าไหล่สะโพกเอวต้นขาอะไรใดๆแบบนี้ อันนี้คือเหมาะมากๆ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูนะคะ เหมือนเช่นการทำกายภาพหรืออะไรใดๆแบบนี้ ก็จะได้รุ่นนี้ค่ะที่โอเคมากๆและอยากแนะนำ แต่ว่าราคาก็จะสูงที่สุดในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดนะคะ อ่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ คือเราอะสามารถนะคะใช้นะคะ ใช้ทั้งทั้งตัวนี้ตัวนี้มา adapt กันได้หมดเลยนะคะ ก็คือแผ่นพวกนี้มันสามารถพับได้ใช่ไหม แล้ววิธีการสมมุติว่าเราอ่ะเป็นคนที่อย่างเช่นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกอะค่ะ มดลูกมันยังแบบหน่วงหน่วงหรือว่าเป็นคนที่ชอบปวดประจำเดือนนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาประคบ ประกบใช้อะ สมมุติเรามีรุ่นนี้มาใช่ไหม เออ เราก็อันนี้ก็อาจจะนอนได้ทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็เอารุ่นนี้ค่ะ มาประกบตรงจุดที่เรามีปัญหา นะ อาจจะต้นขา อาจจะท้องนะคะ ก็สามารถ ซื้อขนาดนี้ได้นะคะ หรือ ถ้าคนไหนต้องการที่จะแบบทำเป็นเหมือนแบบ steam อะ steam แบบอบไอ้น้ำนะ เออ แบบอบแบบทำให้แบบตัวเองแบบ เขาแบบสไตล์ลดความอ้วนอะลดความอ้วนนะคะ ก็สามารถซื้อรุ่นนี้นะคะ มาคู่กับรุ่นนี้หรือรุ่นนี้คู่กับรุ่นนู้นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการประกบแบบนี้ นี่ แล้วก็ เอามาประกบที่ตัวนะคะ แบบนี้ ประกบแบบนี้นะ และหลังจากนั้น ใช้ผ้านะคะ คลุม ผ้าห่มผ้าอะไรเนี่ยคุมยิ่งคุมมิดเท่าไหร่มันเห็นผลมากขึ้นเท่านั้น นี่นะ เหงื่อจะออกแบบอลังการเวอร์วังมากๆนะคะ เหงื่อออกดีมากนะ นี่แม่จอยก็ไม่ได้ทำมาสักระยะแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทานคีโตอยู่แล้วรู้สึกว่าโอเคมากๆสัดส่วนลงแล้วนะคะ ก็เลยอยากที่จะแบบเอ้ยทำวิธีเนี้ยเพิ่มเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นนะ เออ ใครนะคะกำลังหา อาจจะเป็นแบบ คือบางคนน่ะอยากที่จะแบบซื้อตู้ ซื้อตู้อบหรืออะไรแบบเนี้ย คือแม่จอยบ้านแม่จอยไม่ได้มีเนื้อที่ขนาดนั้นไง เออ แล้วแม่จอยก็ชอบอะไรที่มันไม่ได้ยุ่งยาก เพราะอันเนี้ยคือแบบพับได้หมด เก็บเข้าพื้นที่อะไรแบบเนี้ยมันไม่เปลืองพื้นที่นะคะ แล้วมันก็อบแล้วมันร้อนจริงๆทุกคน มันดีมากจริงๆ อันนี้อยากแนะนำมากๆนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่ไม่ใช่แบบเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ถามว่า ถามว่าในสิ่งที่แม่จอยเล่าให้ฟังอะ ถามว่ามันเป็นการช่วยแบรนด์ขายไหม มันก็ถือว่าช่วยนะ แต่ว่าแม่จอยก็เป็นการชี้ทางให้กับคนที่มีปัญหาคล้ายแม่จอย อย่างนี้ละกันเนาะ เอ่อ คือแม่จอยเชื่อมั่นว่าเราทุกคนน่ะล้วนแล้วแต่อยากที่จะมีชีวิตที่ มีความสุขกายสบายใจเนาะ ถ้าเรามีความสุข สุข สุขใจแต่กายไม่สุขเลยอะ กายทุกข์ทรมานน่ะ มันไม่มีความสุขนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันต้อง balance เนาะ ตอนเนี้ยแม่จอยก็เลยเริ่มมีการทานอาหารเป็นคีโตนะ ก็จะมีร้านที่แม่จอยทานประจำอยู่ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำเป็นระยะนะคะ แล้วก็เริ่มจะไปออกกำลังกาย มีไปทำแบบพิลาทิส ออกกำลังกายปกติ ก็คือทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง เจอคุณหมอกายภาพที่ถูกต้องแล้ว เจอหมอที่นวดถูกต้องแล้ว และมีเตียงหยก ที่มันแบบ มาเสริมกันนะตอนนี้ให้มันดูกลมกล่อม และมันเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะคะ แม่จอยก็เชื่อว่าหลายๆอย่างที่แม่จอยแนะนำไป แม่จอยไม่มั่นใจว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้หรือไม่ แต่มันคือแนวทางของชีวิตแม่จอยอย่างหนึ่งที่อยากถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหา ใครที่ติดตามแม่จอยมาตลอด จะรู้ว่าแม่จอยไม่ได้แบบรีวิวอะไรแบบ คือจะมี character เนาะ ว้ายตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบนี้ แต่แม่จอยจะใช้ความจริงใจที่อยู่ในนั้น และใช้เวลาค่ะ ทุกคนต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ใครสักคนหนึ่ง แต่แม่จอยมั่นใจว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ใครที่ ได้ติดตามแม่จอยจะรู้ว่าแม่จอยลึกๆแล้วแม่จอยเป็นคนแบบไหน เป็นคนจริงใจหรือไม่จริงใจ ทุกคนสัมผัสได้แม่จอยมั่นใจนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จอยก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูแลตัวเอง ผลสุดท้ายพอเราอายุ สี่สิบ ปีเป็นต้นไป เราต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น จะได้อยู่ดูแลลูกของเรานะคะ จับมือไปด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ยังมีแรงที่จะแบบไปไหนมาไหนกับเขา อันนี้คือจุดมุ่งหมายของแม่จอยเลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เลือกนะคะ เตียงหยกที่เหมาะกับคุณ หรือได้แนวทางในการรักษาสุขภาพ อาจจะทำตามขั้นตอนของแม่จอยก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตที่ดีในอนาคตนะคะ